โยว่าไงวัยรุ่นนะอัปเดตรถเขาไหมครับพี่น้อง หนึ่งจุดเก้า แคปนะตัว L รองท็อปปี สองพันสิบเจ็ด นะเครื่องเดิมๆแต่งบ่หลายปานใดนะแต่งแค่ใส่ท่อแล้วก็ remap มาแต่ว่าเครื่องเดิมแล้วก็จัดทรงลงล้อให้นะแต่งบ่หลายปานใดเออเอาไหม
เอา
แต่งไม่หลายปานใดฮู้จักบ่แต่งบ่หลายปานใดภาษาไทยแปลว่าแต่งพอนิดเดียว
เออ แต่งมาเยอะ เออ แต่งมาเยอะ
<laughs> อ้าวรถบ้านแต่งสวยแต่งบ่หลายปานใดครับปี สองพันสิบเจ็ด ตัวกลางรองท็อปครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมล้อที่ อี สามเจ็ด ยางยีราฟล้อไม้ยางไม้ยางสองหกห้า สองหกห้า ห้าห้าสิบแปด
อืม
ซิ่งได้บรรทุกของได้ทำมาค้าขายได้
มี มีห้าสิบสองไหม
ยังไงสอง
ยาง
<laughs> ห้าสองอะไร
ไซส์ไซส์ห้าสิบสองครับมีไหม
มีห้าสิบหก
ห้าสิบหกเลยเหรอ
พี่เนี่ยห้าสิบหก
โอ้โห มาตรฐานชายไทย
ใช่
หรือเรียกง่ายๆว่ามาตรฐานยางไทย
ไม่เก้าหมื่นเก้าพันโลไปพอลูกค้าประมาณแสนหนึ่งพอดีเก้าหมื่นแปดแปดร้อยโลเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยโลเกียร์หกสปีดครับนะสวยงามแต่งบหลายไปไหนเสียงพ่อหวาน
พอดี ครับ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ remap
อืม
เครื่องเดิม remap
อืม
นะฟรีดาวครับพี่น้อง
จูนหลับไหม จูนหลับไหม
นะจุนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่
<laughs> ตื่นตลอด
ยังไม่ค่อยตัดเท่าไหร่คันนี้
อืม
เดิมๆครับอาร์คเดิมๆนะบ่เสียวบ่ส้นบ่ตีลังกาบ่ข้อหักบ่ไฟใหม่มา
ครับ
นะมา ผ่อนหกพันห้าปีแรกจ้ะนะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวรับรถไปเลย นะนี่แหละพี่น้องกำลังหัดขับรถขับลาไปไหมจะเฝ้าเอาซิ่งจะเฝ้าเอาจวดไหล เอาพอพอเสียงหวานๆเครื่องเดิมๆไปก่อนเอามาหากินค้าขาย นะพอมึงแต่งพอมึงมีเงินมีทองปุ่นจะค่อยไปเอาบักของเครื่องลุงไปเอาของเครื่องบลูทูธ
อืม <laughs>
นะ อย่าเฝ้าหาว
อืม
นะนะจบศูนย์บาททุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดนาเฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนไปเดียว รถคันนี้เป็นรถมือสองครับ นะแต่มีการเคลมสีมาเล็กๆน้อยๆตามภาษารถยนต์มือสองแต่ว่าบ่ได้ชนหนักนะเคลมมันไหนครับเดี๋ยวเสียงจะจะซี่ให้เบิ้ง
อืม
ห่วยปะบ่แม่นซี่แบบสั้นนะจะซี่จะเอานิ้วซี่ซี่ให้เบิ้ง
เออ อ๋อ ไม่ตกใจเลยนะตะกี้
เครื่องเดิม remap มาอุด อี จี อาร์ เรียบร้อย อันนี้สายสีนี่ยัง
สายสิญจน์ครับ มีการลงของ
ร่องแก้มเคมสีมาเห็นไหม เงาเงา
อืม
นะอันนี้ด้านอันนี้เดิม อันนี้ทำมาเพราะสีมันเงา นะเออมันใหม่แต่ข้างในมันเดิมไง
มันใหม่
ข้างในมันเดิมรถอาจจะเฉียวเล็กๆน้อยๆก็มีการเคลมสีมานะถามว่าไม่ได้ชนหนักครับรู้ได้ไงพี่ชนหนักชนหนัก
อืม
ชนหนักหรือชนเบาวิธีการดูเขาดูกันยังไงรถมันทำสีแค่แก้มมาเห็นไหมถ้ามีการทำสีห้องเครื่องนะข้างในถ้ามันเงาเงาแบบนี้สีใหม่แบบนี้ก็แสดงว่ารถชนหนักมาแต่ข้างในมันยังเดิมอยู่เห็นไหมข้างในมันยังเดิมอยู่สีมันยังเป็นออกเหลืองๆสียังสีเก่าอยู่นี่แหละวิธีเบิ้งรถง่ายๆพี่น้องนะเก็บแก้มมาชนมาไม่หนักอ่ะฟังนี่เดิมเดิมครับแผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมนะฝากระโปรงมีรอยถอดมารอยขยับเพราะว่าอะไรก็เคลมสีมา
อืม อืม
เคลมสีฝั่งโน้นมาแต่ว่าฝาโปรงเป็นฝาโปรงเดิมเห็นไหมตามภาษารถมือสองมีการเคลมสีเป็นบางชิ้นบางส่วนแต่ว่าไม่ได้ชนหนักที่คว่ำจมน้ำไฟไหม้ตีลังกาคอหักคอพับแอร์แบ็กระเบิดก็ถือว่าโอเคไหมไปเลย
อืม อืม <chuckles>
นะ <laughs> อ้าวนะจบศูนย์บาทนะปีแรกไอพอนแค่งวด หกพันห้าร้อย บาทปีที่สองพันเก้าพันนะวิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว